หนอนไม่มีกินทรงเลยสวยมาก ป้าใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรป้าใช่ปีนี้ได้เท่าไรเอ้ยมีคนรู้จักนะปีแล้วปันล้านสาม
โอ้จากแปด
อ๋อ
ใช
หมื่นขึ้นเป็นล้านกว่า
่ ใช่
เอาแมกมากับปุ๋ยน้ำลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดนี่ส่วนพี่เป็นไงแมลงกวนไหม
เขาทำไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
จ้ะ
โอ้
โอ้โห
แม้แต่ยุงอ่ะยังไม่กัดเมื่อก่อนแต่ไม่อย่างนี้เลย
ประทับใจเลยเนาะ ครับ
บอกตรงๆ ดีเยอะเลยค่ะ
ดีเยอะเลยใช่ไหมฮะโอ
จ้ะ
อืม
ป้าทำเองได้แปดหมื่นเอง
้ ครับ
แล้วมีตะหนอนปีแล้วปันล้านสาม
โอ้จากแปด
อ๋อ
ใช
หมื่นขึ้นเป็นล้านกว่า
่ ใช่ปีแล้วเนี่ยล้านสามทำลูกก็ได้ขนาด มีลูกมันจะลูกจะใหญ่ใช่ไหมเขาจะไม่มีบูดมีเบี้ยวเลยนะเขาจะเป็นทรง
โอ้ ครับ
แล้วเขาจะไว้เนี่ยเขาจะไว้ลูกแบบเป็นพวง
ครับ
พวงใหญ่เลยได้เอใช่เอหมด
โอ้ได้เกรดเอด้วย
ใช่ ทรงเลยสวยมาก
ครับ
ทรงสวยด้วย
เออทรงสวยมากเข้ากล่องได้เนี้ยบเลยอ่ะ
ทรง
บอก
ครับ
สวยหนอนไม่มี
ตรงๆ ไม่มีเลย
แมลงไม่กวน
ไม่รวนเลย
ไม่กวนเลย
หนอนไม่มีกินไม่มีเป็นไงเลยจริงนิดเดียวแล้วไม่มี
อืม
เออ
ตกไซส์ทั้งสวน
เสียแค่สองลูก
สองลูก
พี่เขาบอกว่าเสียสองลูกอะนะ
ใช่สองลูกจริงๆใครมานี่บอกว่าโอ๊ยใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรจะมีคนถามอย่างนี้เลย
ทั้งสวนโอ้ครับ
มีคนถามตลอดเลยตอนนี้
ใช่ มีคนเข้า เมื่อก่อนไม่มีใครไม่มีใครรู้จักอันนี้มีคนรู้จักแล้วนะ มีคนรู้จักแล้วเราป้าใช้ปุ๋ยอะไรใช้ยาอะไรป้าใช่ปีนี้ได้เท่าไหร่เอ้ยมีคนรู้จักนะยาแต่คนนี้แพง
ครับ
บอกแพงเอาป้าเอาขอดีอย่างเดียว
มาลุยสู้
ครับแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่เนี่ยแล้วแบบเนี้ยแล้วมันคุ้มมา
คุ้มใช่ไหมเอามาแล้ว
ผมคุ้มไหมล่ะ
แพงไหมล่ะทีนี้
ผม
ไม่แพง ใครว่าแพงป้าไม่แพง
อ่า
อืม
อ่า บอกว่าให้คุ้มอย่างเดียว
ขอให้ต้นทุเรียนฟื้นมาป้าสู้
ให้มันสวยอ่ะสู้จริงๆป้าทำมาเนี่ยได้แปดหมื่นจริงๆแล้วมีตลอดจริงๆป้าไม่ปลด
ครับ อ๋อ อืม
แต่ล้านหก
อือหือ
ล้านหกเลย
ไม่ได้ล้านหกแสนนะล้านหกหมื่นเออแต่เราภูมิใจมาก
อืม
บอกตรงๆ
โอ้ครับ
ภูมิใจจริงทีแรกอ่ะไม่ดีอย่างนี้แล้วแล้วต้นจะเล็กแล้วใบจะขาดใบไม่สวย
มันเป็นยังไงฮะ
มันจะขาดเป็นท่อนมันไม่มีอ่ะ
แต่ตอนนี้ล่ะ
ใบขาดด้วย
ตอนนี้ใบสวยค่ะ มีแต่คน
ใบสวย
ใบสวย
ชมทุกคนเลย จะแนะนำให้ดูก็ไม่มีใบที่จะแนะนำให้ดูนะ
ตอนนี้
ตอนนี้หาใบ
ไม่มีใบเสียไหม
หาใบไม่เจอเลยอ่ะ
หาใบที่เหลไม่เจอเลย
แม่จ้าจ้าจริงๆบอกตรงๆอืมสวยมาก
ตอนนี้
มันสวยหมดอ่ะ
คือคืออย่างนี้คือสวยใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ใช่เนี่ยอย่างนี้ก็สวยมากเลยเห็นไหมนี่ไงเป็นแบบนี้เลยเนี่ย
ครับ โอ้แต่ก่อนทั้งต้นนี่เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้หมดเลย
ครับ
เนี่ยแบบนี้หมดเลย มันร่วงเหลือแบบเนี้ยเนี่ยมันร่วงเหลือแบบเนี้ยเนี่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 ยมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
อืมอืม โกรธเลยสิ
ใช่ โกนจังเลยเป็นแบบนี้เลย
โอ้
ทีแรกจะเป็นแบบนี้หมดเลยทั้งต้นเลย
ครับ
เผื่อใช้นี่ไปอ่ะอาทิตย์กว่าๆเอง แต่ต้องสังเกตนะเขาจะออกใบเล็กๆมาก่อนนะ
คิดก็ว่า ครับ
อันนี้คือต้นที่บอกว่ามัน
มันร่วงหมดเลยเนี่ยแล้วมันร่วง
มันร่วงอะนะ แล้วหลังจากเอาไอ้แมกมากับลาวาฉีดนานเท่าไหร่ถึงถึงมีใบขนาดนี้
ใช่ ไม่ไม่นานอาทิตย์กว่าๆเอง
อาทิตย์กว่าๆได้ใบต้น
คิดว่าฟื้นเลย
ใช่
ขนาดนี้
ใช่ จริงๆถามลุงได้เลย
ประทับใจไหมไอ้แมกมากับลาวานี่
ทับใจค่ะ ใช้ดีค่ะ ใช้ดีมากค่ะลุงด้วยใบขาดขาดจะให้เขา
เออ
ลุง
ดูหน่อยขาด
<laughs>
ลุงก็บอกหาไม่เจอเหมือนกัน
แบบไหน ดูเลย
ขอบคุณครับ
อ่า